มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปส่องโครงการบ้าน ราคาหลังละ 30 ล้านบาท ของดีเจนักร้องและนักแสดง อย่างคุณเป๊กเปรมณัชนั่นเองค่ะ สำหรับคุณเป๊กเปรมณัชนั้นได้สมรสกับนักร้องเสียงดี อย่างคุณนิวนภัสสรจัดพิธีสมรสแบบล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่ บ้านเกิดของคุณนิว ซึ่งทั้งคู่ก็ดูขยันขันแข็งในการสร้างธุรกิจต่างๆ เช่นธุรกิจจิวเวลรี่ ธุรกิจเสื้อผ้า โฮมสเตย์ และด้วยความที่ชื่นชอบในเรื่องบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งบ้านหรือการจัดสวน คุณเป๊กกับเพื่อนๆ จึงได้สร้างบ้านขายนั่นเอง ซึ่งโครงการนี้ของเขาจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับโครงการบ้านของคุณเป๊กโครงการนี้ได้ร่วมหุ้นกับเพื่อน 3 คน เป็นโครงการที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้การทำงานของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 3Door Development โดยได้ใช้ชื่อโครงการว่า The Wolf House บ้านในโครงการเป็นสไตล์วิลล่า เบื้องต้นนี้มีบ้านจำนวน 7 หลัง ราคาที่ขายบ้านหลังละประมาณ 30 ล้านบาท ส่วนในอินสตาแกรมของโครงการนั้นมีภาพดีไซน์บ้านที่สวยงามมาก ที่สำคัญมีลำธารอีกด้วย ถือว่า location ดีสุดๆ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 25 นาที ดูสะดวกสบายต่อการเดินทาง เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของคนดัง การดีไซน์บ้านสวยงาม บรรยากาศดีมากอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ